เริ่มต้นด้วยการเปิดโปรแกรม Fuelpak นะครับ ในมือถือเราขึ้นมาก่อน เพื่อที่จะต่อบลูทูธให้มัน connect กับรถเรา ขั้นตอนนี้ต้องเปิด Ignition Switch ไว้ที่ Run นะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์รถไว้ แล้วให้กดตรงที่ View Edit Map แล้วก็เลือกที่ Available นะครับ เพื่อเริ่มใหม่เลย ที่เห็นตรงนี้คือรายชื่อ Map นะครับ ที่เราเคยติดตั้งลงไปแล้ว ถ้าเป็นรถใหม่เลยยังไม่เคยทำอะไรก็เลือกที่ช่อง Available นะครับ เพื่อที่จะตั้งค่า Map รถก่อน ก่อนที่จะไปทำขั้นตอน Auto Tune ให้เราเริ่มใหม่เลย ใส่ข้อมูลเข้าไปสำหรับรถเรา กดแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เลือกยี่ห้อท่อของเรา แล้วก็เลือกรุ่นนะครับ จริงๆเลือกแค่ใกล้เคียงก็พอ เพราะยังไงเราก็จะใช้ Auto Tune อยู่แล้ว แล้วก็เลือก เลือกท่อให้ใกล้เคียงรถที่สุดครับ เสร็จปุ๊บกด Flash Flash นี่คือส่งข้อมูลจากมือถือลงกล่องนะครับ กล่องที่ติดอยู่กับตัวรถแล้ว แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่ง กำลังส่งข้อมูลลงรถเรา จากนั้นก็ Turn Bike Off คือปิดสวิตช์ สิบห้า วินาที แล้วก็ทิ้งรถไว้ สิบห้า วินาทีนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ที่บอก เราก็ทิ้งรถไว้จนมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ จากนั้นเปิดสวิตช์รถขึ้น บลูทูธมือถือของเรากับรถเราจะเริ่ม connect กันอีกทีนึง แล้วก็รอสักครู่ เสร็จเรียบร้อยครับ กด Done แล้วก็ย้อนกลับมานะครับ กดเลือกที่ Auto Tune กัน กดแล้วก็รอสักแป๊บครับ แล้วก็เลือกสล็อตช่องที่เราเพิ่งตั้งค่าไปเมื่อกี้ เลือกเสร็จปุ๊บ คราวนี้ก็มาเลือก Quick Setup แล้วก็ปล่อยให้มันทำงานไปสักแป๊บหนึ่งครับ มันกำลังเซตค่า Auto Tune อยู่ ตอนนี้มันกำลังแฟลช คือส่งโปรแกรมจากมือถือเราลงไปในรถครับ แล้วก็ปิดสวิตช์รถเรา สิบห้า วินาที เราก็รอดูที่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็ได้ครับ เมื่อครบร้อยมันจะบอกให้เราเปิดสวิตช์อีกทีนึง เราก็รอทำตามมัน ไม่ต้องนับก็ได้ พอครบ สิบห้า วิ มันจะบอกเราละให้เปิดสวิตช์รถเราอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อให้บลูทูธ reconnect รอสักครู่ จนหน้าจอที่มือถือมันเปลี่ยนข้อความนะครับ ค่อยดำเนินการขั้นต่อไป เสร็จปุ๊บกดปุ่มดัน เรียบร้อย Auto-Tune เริ่มจะพร้อมทำงานแล้ว จากนั้นเราต้องเอารถออกไปขับ พยายามขับให้ครบทุกเงื่อนไขนะครับ ดูที่กราฟ มันจะ ศูนย์ถึงร้อย นี่คือตำแหน่งของคันเร่งของเราครับ ตั้งแต่ ศูนย์ คือไม่ยังไม่เริ่มบิดคันเร่ง จนถึง หนึ่งร้อย จริงๆเราอาจจะทำถึง หนึ่งร้อย ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ เราไม่ได้ทดลองกันบนเครื่องไดโน่ เราจะทดลองบนถนนจริง เจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดพัน รอบคือรอบของรถเรานะครับ ถ้าเราเอามือถือติดไว้ที่หน้าจอที่ไปกับรถเรา เราเห็นว่าจุดมันเริ่มทำงานไปตามเซ็นเซอร์นะครับ ทั้งเซ็นเซอร์ท่อไอเสียแล้วก็เซ็นเซอร์จากคันเร่ง เราต้องพยายามขับให้ครบทุกรอบ จริงๆก็คงขับไม่ถึง หกพันห้าร้อย หรือ แปดพัน อยู่แล้วครับ เพราะใช้งานบนถนนเมื่อวิ่งได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ ก็ทำการจอดรถ จริงๆต้องดับเครื่องนะครับ ถ้าไม่ดับเครื่องมันจะแฟลชไม่ได้ ดับเครื่องแต่ปุ่ม Ignition ต้องอยู่ที่ Run เสมอ การที่กด Apply นะครับ มันเป็นการเหมือนเก็บข้อมูลเบื้องต้น เพราะว่าเรายังบางทีเราอาจจะไม่สามารถวิ่งรวดเดียวจนน้ำมันหมดถังได้ ก็ต้องกด Apply เพื่อเซฟข้อมูลขั้นต้นไว้ก่อน ตามคู่มือแนะนำไว้คือควรจะวิ่งจนน้ำมันหมดประมาณ สอง ถังเพื่อให้เก็บค่าข้อมูลได้ดีที่สุด ถึงกด Finish เพื่อจบขั้นตอนสุดท้ายครับ หลังจาก Apply เสร็จนะครับ มันก็จะให้ปิดสวิตช์ สิบห้า วิเหมือนเดิมเลย แล้วก็เปิดสวิตช์อีกทีนึง เพื่อเป็นการแฟลชข้อมูลจากมือถือเราลงไปในกล่องที่ติดกับรถนะครับ แฟลชข้อมูลที่เราเพิ่งทำ Auto-Tune ไปเมื่อกี้ แล้วก็รอมันบอกให้เปิดสวิตช์รถนะครับ เพื่อให้บลูทูธกลับมา reconnect กับมือถือเราอีกรอบหนึ่ง แล้วก็กด done เสร็จเรียบร้อย แล้วก็วิ่งไปเรื่อยครับ สักสามรอบสี่รอบจนเกือบจริงๆจนน้ำมันหมดน่ะ พอจนเราน้ำมันหมดได้สักประมาณสองถังคราวนี้ เราวิ่งครั้งสุดท้ายเราเปลี่ยนจากกด Apply ให้มากดที่ Finish แทนนะครับ จะเป็นการเก็บค่าข้อมูลทั้งหมดคือสิ้นสุดแล้ว คราวนี้ไม่ต้องทำแบบนี้อีกแล้ว เพราะถ้ากด Apply ต้องทำแบบนี้เรื่อยๆครับ จนกว่าน้ำมันจะหมดสองถังตามคู่มือที่บอก
ง่ายๆแค่นี้ก็ เสร็จสิ้นกระบวนการแล้ว ไม่ต้องกลัวมันพังนะครับ ถ้ามันเกิดผิดพลาดอะไรก็ตาม เราก็แค่โหลดแมปมาตรฐานขึ้นมาใช้ ก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมแล้ว